คุณผู้ชมคะ นักเรียนและก็คณะครูของโรงเรียนวัดควนศรีนวลอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะ ก็ช่วยกันจัดตั้งวงดนตรีที่ใช้เครื่องดนตรีสมัยใหม่ไปเล่นกับเครื่องดนตรีที่ประดิษฐ์จากขวดแก้วค่ะ และสามารถบรรเลงเพลงเข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ จะเล่นเป็นวง backup ให้กับนักร้องหรือว่าจะบรรเลงเพลงอย่างเดียว เด็กหญิงนิชาพัฒน์เมืองฟ้าและเด็กหญิงณัฐยาชัยเพชร สมาชิกของวงดนตรีขวดแก้ว หรือ The Bottle Music วัดควนศรีนวลสคูลก็สามารถเล่นดนตรีขวดแก้วร่วมกับเครื่องดนตรีสากลชิ้นอื่นๆได้ เพราะว่าเครื่องดนตรีขวดแก้วมีการเทียบเสียงกับโน้ตดนตรีสากลไว้แล้วค่ะ สำหรับโรงเรียนวัดควนศรีนวลจังหวัดตรังได้ตั้งวงดนตรีขวดแก้วมาแล้ว สิบสอง ปีค่ะ และมีสมาชิกเข้ามาเสริมจากสมาชิกเดิมที่เรียนจบออกไปมาแล้ว ห้า รุ่น ส่วนจุดกำเนิดของการตั้งวงก็เริ่มมาจากการทำเป็นโครงงานมาก่อน เพื่อจะได้นำเอาขวดแก้วที่ใช้แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จากนั้นก็มีการพัฒนาเป็นเครื่องดนตรี โดยอาศัยระดับน้ำในขวดแก้วเป็นตัวกำหนดโน้ตดนตรีค่ะ
ลักษณะขวดที่ใหญ่ก็จะให้เสียงที่ต่ำ นะครับเป็นตัวโน้ตเสียงต่ำส่วน ในลักษณะของขวดที่เล็กนะครับก็จะให้เสียงที่สูงครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำในขวดนะครับถ้าน้ำน้ำเยอะเสียงก็จะต่ำนะครับส่วนน้ำน้อยๆเสียงก็จะสูงนะครับนี่นี่นี่คือลักษณะของเสียงของวงดนตรีขวดแก้วนะครับทีนี้ในลักษณะของที่มันเป็นสองแถวแบบนี้นะครับก็คือข้างล่างก็จะเป็นเสียงโดเรมีฟาซอลลาติโดธรรมดาส่วนข้างบนก็จะเป็นเสียงชาร์ปเสียงแฟลตครับ
นอกจากระดับน้ำแล้ว ความหนาของขวดแก้วก็มีผลต่อเสียงด้วยค่ะ และตอนนี้อาจารย์พรเทพก็กำลังพัฒนาให้มีจำนวนขวดแก้วเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อจะได้เล่นเพลงที่ยาก หรือว่าเล่นเพลงให้เกิดความหลากหลายมากขึ้นค่ะสำหรับนักเรียนที่อยู่ในวงดนตรีวงนี้ก็มีตั้งแต่น้องสุดชั้นป สอง ไปถึงพี่ๆชั้นม สาม รวมแล้ว สิบสอง คนค่ะ และได้รับเชิญให้ไปเปิดการแสดงในงานต่างๆเป็นประจำค่ะ การตั้งวงดนตรีขวดแก้วก็มีส่วนช่วยให้โรงเรียนวัดควนศรีนวลได้รับรางวัลต่างๆอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นผลสำเร็จที่เกิดจากการผสานกิจกรรมการเรียนรู้หลายสาขาเข้าไว้ด้วยกัน